ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Good Boy นะครับแชมป์ปราบอาชญากรนะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของอดีตฮีโร่นักกีฬาทีมชาติที่ได้ผันตัวมาเป็นตำรวจแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จกันเท่าไหร่ที่ทำให้ตัวยุนดงจูที่รับบทโดยพักโมกอมอดีตนักมวยดาวรุ่งและโกมันชิกที่รับบทโดยฮอซองแทหัวหน้าของเขาจึงได้ร่วมกันจัดตั้งทีมตำรวจหน่วยเฉพาะกิจในการใช้ความสามารถพิเศษของพวกเขาในการจัดการกับเหล่าอาชญากรเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Good Boy แชมป์ปราบอาชญากรนั่นเองนะครับและแล้วนะครับก็มาถึงซีรีส์ Good Boy นะฮะซีรีส์จากทาง Prime Video นะฮะที่ทำให้สุดท้ายผมก็ยอมเสียตังค์สมัคร Prime อีกครั้งหนึ่งจนได้นะครับหลังจากที่แบบไม่รู้จะดูอะไรมาพักหนึ่งแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ก็คุ้มสำหรับการเสีย100กว่าบาทเพื่อสมัคร Prime ในสำหรับเดือนนี้นะฮะก็จะเป็นธีมที่เขาก็จะ เอาอดีตนักกีฬาทีมชาติที่เปรียบเสมือนฮีโร่นะครับเปรียบเสมือนแบบคนที่แบบอยู่ตำแหน่งสูงสุดของประเทศเกาหลีครับมาเป็นตัวดำเนินเรื่องนะครับในฐานะตำรวจหน่วยเฉพาะกิจนั่นเองนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าตอนแรกอ่ะผมคาดหวังสูงมากๆเลยว่าจะได้มาดูซีรีส์แบบโบ๊ะบะจัดๆมีความเฮฮาอะไรประมาณนี้ครับในการที่แบบว่าก็มันจะเอาความสามารถของนักกีฬาทีมชาติแต่ละคนก็เอามาใช้ในการจับคนร้ายใช่ไหมก็จะมีนักมวยนักมวยปล้ำนักขว้างจักรนักฟันดาบนักยิงปืนอะไรประมาณนี้มันก็จะมี skill แต่ละคนที่น่าสนใจมากตอนแรกก็คิดว่ามันจะมาโบ๊ะบะอย่างเดียวครับจนกระทั่งได้มาเห็นว่าเรื่องนี้คือนอกจากมันจะโบ๊ะบะของมันอยู่แล้วอันนั้นซึ่งเป็นจุดดีของเขานะฮะแต่ว่าอีกอันนึงที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันก็คือเขาเอาความดราม่า เอาความล้มเหลวของเหล่าฮีโร่นะเป็นฮีโร่ที่เรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงขาลงเนี่ยเอามาขยี้มากเลยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยก็อดีตฮีโร่นะครับหรือว่าอดีตนักกีฬาทีมชาติแต่ละคนก็จะมีปัญหามีบาดแผลทางจิตใจที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างแข่งขันหรือว่าหลังจากการแข่งขันมาทำให้พวกเขาตอนนี้ก็คือแบบว่าอยู่ในสภาพที่แบบแต่ละคนคือแบบสะบักสะบอมมากเลยนะครับแถมที่สำคัญนะครับภาพลักษณ์นะครับจากฮีโร่ที่ทุกคนจำชื่อได้ปัจจุบันก็กลายเป็นฮีโร่ที่ถูกลืมที่สำคัญคือพอถึงแม้ว่าเขาจะได้มาเป็นตำรวจต่อด้วยเรียกว่าสิทธิพิเศษที่เขาได้รับและกันจากการรับใช้ชาติในฐานะนักกีฬาเนาะกลายเป็นว่าพอมาทำงานเป็นตำรวจปุ๊บก็ไม่ได้รับการยอมรับอีกเพราะว่าตำรวจด้วยกันก็มองว่าแบบทำอะไรได้บ้างวะต่อยมวยเป็นอย่างเดียวเหรอยิงปืนเป็นอย่างเดียวเหรอ ไม่เห็นต้องมาสืบสวนเลยประมาณนี้คือเอาเปรียบคนอื่นหรือเปล่านะครับก็กลายเป็นว่าตำรวจด้วยกันก็ดูถูกอีกนะครับแถมตำแหน่งที่มาลงแต่ละทีก็คือแบบโอ้โห คือเหมือนกับว่าเอามาเป็นไม้ประดับมากนะครับแบบมาเป็นตำรวจจราจรมาดูกองพิสูจน์หลักฐานเป็นทีมไต่สวนอะไรประมาณนี้ครับก็เลยทำให้ ในภาพแรกที่เราเห็นเลยก็คือแบบว่าโอ้โห นี่พวกคุณทำกับอดีตฮีโร่ประเทศคุณกันแบบนี้เลยเหรอวะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ธีมมันก็ไม่ได้แบบดึงหน่วงอะไรตลอดขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าหลักๆมันก็คือการที่จะทำให้เราได้มาเห็นชีวิตการทำงานของอดีตฮีโร่เหล่านี้นะครับโดยที่ก็จะเล่าผ่านตัวยุนดงจูแหละที่รับบทโดยคุณพักโบกอมนะฮะก็จะเป็นอดีตแชมป์เหรียญทองเลยครับคนนี้เหรียญทองเลยครับเป็นนักมวยนะฮะที่เคยขึ้นจุดสุดสูงสุดมาก่อนแต่ว่าหลังจากที่โดนโค้ชแทงข้างหลังปุ๊บทำให้ชีวิตเขาคือย่อยยับเลยครับเป็นฮีโร่ที่ถูกลืมไม่พอโดนด่าด้วยนะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยมันก็คือจะเป็นการที่ตัว ดงจูเนี่ยกับหัวหน้าของเขาครับพยายามที่จะมาเซตทีมเฉพาะกิจขึ้นมาครับเพราะว่าหลังจากที่ปัจจุบันเนี่ยคือโดนบูลลี่ยับเลยไม่ค่อยมีผลงานด้วยครับพวกเขาจึงพยายามจะหาทางในการที่จะดึงคุณค่าของอดีตนักกีฬาทุกคนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับในการฟอร์มทีมอเวนเจอร์เนาะทีนี้ คดีแรกนะครับที่พวกเขาได้เข้าไปพัวพันนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นคดีเดียวในเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่านะครับนั่นก็คือคดีการ ขนของเถื่อนนั่นเองนะครับที่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของศุลกากรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งเปิดตัวร้ายมาปุ๊บแบบ ยังไม่ spoil นะว่าเป็นใครแล้วกันแต่ถ้าคุณเห็นนักแสดงคนนี้ปุ๊บคุณก็จะแบบ จะไปสู้ยังไงนะครับเพราะว่าตัวคนร้ายเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเหมือนเป็นองค์กรลับย่อมๆเลยนะครับที่ทำงานกันเป็นเครือข่ายมีหลายคนมีอำนาจมีผู้มีอำนาจมาเกี่ยวข้องอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าทีมพระเอกเนี่ยคือเหนื่อยมากนะครับและที่สำคัญเนี่ย ด้วยภาพลักษณ์ของทีมพระเอกที่ผมเรียกว่ามันยังไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับรวมถึง character ของพระเอกที่โดนแกงมากเรื่องนี้เกริ่นไว้ก่อนเลยว่าพักโบกอมคือแบกบทมากนะครับเพราะว่าบทยุนดงจูเนี่ยคือแบบแอบโดนแกงนิดๆ <laughs> เพราะว่าพระเอกในเรื่องนี้มันจะประมาณว่าแบบเป็นเหมือนพระเอกโชเน้นน่ะ คือแบบจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยคิดใช้กำลังเป็นหลักทำอะไรแบบไม่สนหัวคนอื่นนะคอยสร้างปัญหาให้ทีมงานแล้วก็หัวหน้าของเขาโดยตลอดนะครับแต่ว่าอันนึงก็คือว่าตัวพระเอกของเราเนี่ยจะได้รับฉายาว่า Good Boy นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่จิตใจดีรักในความยุติธรรมแล้วก็เป็นคนที่มุมานะกับคนอื่นๆนะครับทำให้หลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะได้เห็นลูกบ้าของเขาหรือว่าพฤติกรรมที่แบบเหนือความคาดหมายของเขาที่จะมาจัดการกับเหล่าคนร้ายอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในช่วงแรกอ่ะผมดูแล้วผมหงุดหงิดไอตัวละครยุนดงจูมากเลยนะครับแต่ว่าในฐานะนักแสดงของคุณพักโบกอมผมชอบมากเลยอ่ะคือคุณพักโบกอมเล่นได้มีเสน่ห์มากและในรอบนี้เขามาเป็นนักมวยครับคือแบบโคตรเท่ นะฮะทำให้ต้องบอกว่าในภาพรวมอ่ะคือตอนแรกปุ๊บอ่ะคือแบบถ้าไม่ใช่คุณพักโบกอมมาเป็นบทนี้นะผมแอบเทนิดนึงเหมือนกันแต่ว่าพอดูไปเรื่อยๆเราจะได้เห็นอ่ะว่าอ๋อตัวละครมันประมาณนี้นะแล้วก็ตอนนี้เรื่องมันคือน่าสนใจขึ้นเยอะเลยแล้วพอยิ่งมารวมทีมครับในช่วงท้าย EP 1 ปุ๊บทุกอย่างคือโอ้โหดีมากเลยนะครับและพอมันเป็นคู่เรียกว่าเป็นคู่เคมีระหว่างพระเอกกับตัวร้ายที่ผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากเพราะว่าไอ้ตัวร้ายเนี่ยมันก็เรียกว่ามันก็ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรมากหรอกมันก็คนธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่ามันวางแผนเก่งมันมีแผน1แผน2มี connection หลายๆอย่างที่แบบคอยมาจัดการเก็บหลักฐานทั้งหมดไปได้แต่ว่า เจอพระเอกที่แบบว่ามันเป็นตัวแปรที่แบบมันคาดเดาไม่ได้อะมันประมาณนั้นนะครับทำให้มันสนุกตรงนี้แหละ คนนึงก็วางแผนไปดิไอ้นี่ก็แบบบ้าบอคอแตกไปปุ๊บ อยู่ดีก็มีลูกบ้าปุ๊บมาจับมันได้เฉยเลยอะไรประมาณนี้ครับ เอ้ย อันนี้น่าสนใจนะฮะ และสิ่งหนึ่งนะครับที่มันโดดเด่นมากๆในเรื่องนี้ก็คือฉากแอคชั่นนะครับ เพราะว่ามันก็มีการปูเรื่องมาอยู่แล้วว่าแบบมันคือการใช้ skill ของนักกีฬาทีมชาติแต่ละคนมาใช้ในการจับคนร้ายใช่ไหม ก็จะได้เห็น skill การต่อสู้แบบนักมวยของพระเอกที่ผมบอกเลยว่าทำดีมาก เรื่องนี้คุณพักโบกอมเล่นบทนักมวยนี้มากเลยครับทำให้ผมไปนึกถึง Bloodhound เลย แล้วก็เช่นเดียวกันฮะคุณอีซังอีก็น่าจะมาคอยช่วยคุณโบกอมในการ training เรื่องนี้ด้วยนะ เพราะว่าตอนนั้นที่คุณอีซังอีเล่น Bloodhound ดีมาก แล้วฉากบู๊ในเรื่องนี้กับเรื่องนั้นคือทำดีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีการใช้ skill การยิงปืนของนางเอกใช่ไหมครับ ซึ่งบอกเลยว่าท่าสวยมากนะครับ แต่ว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องความสมจริงนะฮะ อันนั้นละในฐานที่เข้าใจไปดูเอามันเฉยๆนะครับ หรือว่าแม้แต่คุณอีซังอีนะครับ ก็จะมาเลยครับองกาดแพทอาเล่นักฟันดาบนะครับ ที่ก็ มี skill ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ รวมถึงนักขว้างจักรนะครับพี่บึกของเรานะครับ ที่ก็ เอาฝาท่อประปามาโยนเป็นจักรไปก็โหดใช้ได้เหมือนกันนะครับทำให้เรื่องนี้มันจะโดดเด่นเรื่องฉากแอคชั่นมากๆนะครับ และคนที่เปลืองตัวที่สุดในเรื่องนี้คือโบกอมเลยนะฮะบอกเลยว่าเรื่องนี้นอกจากสู้เก่งไม่พอแล้ว คือยับทั้งเรื่องเลยฮะตั้งแต่ดูมา4ตอนเนี่ยก็คือไม่มีจังหวะไหนที่พระเอกหน้าแบบใสกิ้งเลยครับคือมันต้องมีอะไรบวมอะไรช้ำสักอย่างตลอดเวลานะครับ และที่สำคัญผมว่ารอบนี้คุณพักโบกอมคือใส่สุดเหมือนกันนะ เพราะว่าฉากแอคชั่นหลายๆอย่างคือแบบ เฮ้ยมันเอาจริงว่ะคือมันบางฉากมันจะดูเว่อร์ๆหน่อยก็จริงแต่ว่าเราจะได้เห็นเลยว่าเขาก็ทุ่มเทกับฉากแอคชั่นสุดๆเลยนะครับโดยเฉพาะฉากไล่ล่าในช่วง EP 4 ที่แบบวิ่งไล่ตามบนหลังคาผมนึกว่าวากาบอล <laughs> นึกว่าดูวากาบอลอยู่คือพระเอกมันแบบโอ้โหมันสุดจริงนะมันบ้ามากคือเลยบอกว่าโอ้โหถ้าคุณชอบแบบแอคชั่นบูบูพระเอกแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะใช้กำลังอย่างเดียวใช้สัญชาตญาณอย่างเดียวโอ้โหเรื่องนี้คุณชอบแน่นอนนะฮะแล้วก็ด้วยเรื่องนี้มันตีมันคือโบ๊ะบ้าครับเพราะฉะนั้นน่ะบอกเลย ถ้าเป็นฝั่งแก๊งพระเอกนะสาระอะไรไม่ต้องสนใจมันก็จะมีเล่นมุกตลกโบ๊ะบ้าอะไรของมันนะครับรวมถึง character ของหัวหน้าทีมของเขานะครับที่รับบทโดยคุณฮอซองแทอันนี้ผมช็อกจริงคือคนเนี้ยนานๆทีจะเห็นเขามาเล่นแบบโบ๊ะบ้าขนาดนี้ปกติจะเห็นเป็นตัวร้ายหรือไม่ก็เป็นบอสอะไรประมาณนี้ใช่ไหมรอบนี้มาเป็นหัวหน้าตัวโดนอ่ะคือมันต้องมีฉากตลกทุกๆ15นาทีอ่ะ คือชอบมากเลยเขามาเล่นอะไร <laughs> คือแบบขัดลุกมากเลยแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบมันดูแปลกใหม่แล้วก็เขาก็เล่นได้ฮาจริงๆด้วยนะครับยิ่งมาตบมุกกับไอ้ดงจูเวลาแบบขโมยรถกันนะก็สนุกมากอันนี้ชอบนะฮะแล้วก็ love line ก็น่าสนใจเพราะว่า ในรอบนี้ก็จะเป็นรักสามเศร้าอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่า พระเอกเนี่ยคือแอบชอบนางเอกมานานมาก แต่ว่าไม่เคยได้รับการตอบรับเลย แต่ว่านางเอกอ่ะเคยคบกับพระรองมาก่อนนะครับ แต่ว่าเลิกลากันไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้มันก็เลยเหมือนเป็นรักสามเศร้าที่กำลังจะเกิดเดจาวูอีกรอบหนึ่งประมาณนั้น แต่ว่า ในเรื่องนี้คุณพักบกอมนอกจากจะเล่นบทบู๊ได้แบบโหดมากๆแล้ว เรื่องนี้ก็คือเป็นไอ้เต้าคลั่งรักนะฮะเป็นไอ้เต้าผู้รักข้างเดียวมาโดยตลอดนะครับ เราก็จะได้เห็นการที่เวลาเขาเห็นนางเอกแล้วก็จะยิ้ม มีอะไรที่แอบอ้างชื่อนางเอกก็คือยอมทำให้ได้ตลอดไม่บ่นใดๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนางเอกก็จะเป็นนางเอกสายซึนที่แบบว่าก็ชอบเขาแหละ แต่ว่าก็แบบยังซึนอยู่ก็แบบแอบมองเขาบ้างอะไรประมาณนี้มันก็จะมี feel ที่แบบเป็น moment คู่เคมีที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าฝั่งพระรองก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นพระรองแสนดีแล้วก็บ้านรวยด้วย ก็เดี๋ยวก็ต้องมารอดูครับว่าสุดท้ายนางเอกจะ เลือกใครอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคำตอบคือใครเนาะแต่ว่าก็ต้องบอกว่า กว่าจะถึง love line จุดนั้นมันก็จะมีขั้นตอนต่างๆที่ต้องผ่านไปเยอะเลย เพราะว่าตัวละครทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมีบาดแผลทางจิตใจทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็คดีปัจจุบันที่กำลังเริ่มสืบสวนกันอยู่เนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับพ่อของนางเอกด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากว่าเขาจะมีการ balance ความโบ๊ะบะแอคชั่นสืบสวนแล้วก็โรแมนติกมายังไงนะฮะอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือว่าตอนแรกอ่ะมันจะดูเหมือนแบบพยายามบิวให้มันดูเป็นอเวนเจอร์เนาะเพราะว่ามันก็คือแบบทุกคนมีความสามารถพิเศษหมดทุกคนมี skill พิเศษที่สามารถไปจัดการคนร้ายได้ แต่ว่าอีกมุมหนึ่งที่ในเรื่องก็มีการสื่อสารเหมือนกัน เขาก็จะบอกว่าถึงแม้ว่าจุดเด่นนะครับของเหล่านักกีฬาเนี่ยมันคือการที่พวกเขาอ่ะมี สภาพร่างกายหรือว่าความสามารถที่เหนือกว่าคนอื่น บางคนสายตาดี บางคนแบบมีร่างกายที่แบบแข็งแรงมากๆใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นของนักกีฬาเช่นเดียวกัน และเหมาะกับการเป็นสายสืบมากๆเลยก็คือว่าพวกเขาเหล่านี้ครับมีความมุ่งมั่นครับเพราะว่าพวกเขาจะต้องฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับแล้วก็อดทนในการทำเรื่องเดียวเนี่ยซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาตั้งใจจะจับคนร้ายแล้ว นี่แหละคือจุดเด่นของพวกเขาที่ว่าจะมีความมุมานะและกัดไม่ปล่อยกว่าใครเลย จึงเป็นอีกอันนึงที่ผมแบบอ๋อมันใช้มุกนี้มาเล่นนี่เองและซื้อด้วยฮะชอบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Good Boy นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวสืบสวนแอคชั่นคอมเมดี้โรแมนติกอะไรประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละตามธีมเรื่องเลยก็คือการรวมทีมอเวนเจอร์ของนักกีฬาหลายๆคนมารวมกันนะครับที่ก็จะมี skill ที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าหลักๆเลยมันจะขายความโบ๊ะบ๊ะกับแอคชั่นนะครับก็คือตัวพระเอกกับหัวหน้านี่คือเฮฮาปะทังก้ามากนะครับก็คือเอาจริงอ่ะ the แบกของทีมจริงๆ ก็คือน่าจะเป็นพระรองกับนางเอกที่คอยแบบเป็นตัวสาระสาระประมาณนั้นกับพี่ขว้างจักรอีกคนหนึ่งประมาณนี้นะฮะแล้วก็ฉากแอคชั่นคือดีมากฉากแอคชั่นคือดูมันมากโดยเฉพาะซีนต่อสู้ของพระเอกที่เป็นนักมวยคือแบบโอ้โห ทำออกมาได้แบบโคตรจะมันเลยนะครับแล้วโบกอมคือใส่สุดจริงๆ นะครับ และบอกเลยในฝั่งนักแสดงก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันอย่างที่บอกไปนะครับโดยเฉพาะคุณโบกอมที่รอบนี้ก็คือยับตลอดเวลาแล้วก็เล่นฉากแอคชั่นจนเจ็บตัวฮะเรื่องนี้คือแบบโอ้โหยอมรับในฝีมือจริงๆนะครับกับคู่ love line ที่น่าสนใจนะครับสำหรับไอ้เต้าผู้คลั่งรักอย่างตัวพระเอกกับนางเอกสายซึนแล้วก็พระรองผู้แสน perfect อะไรประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวมารอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับกับการมารับมือกับคนร้ายที่เรียกว่าก็มีการวางแผนกันมาอย่างดีมีเครือข่ายเป็นองค์กรของพวกมันนะครับและบอกเลยว่าจะต้องมาเจอกับแผนซ้อนแผนของพวกเขานะครับและพวกพระเอกก็ต้องใช้ลูกบ้าแล้วก็สิ่งที่คาดเดาไม่ได้จากตัวพระเอกในการไปจับตัวพวกเขานั่นเองนะครับใครชอบแนวนี้คือห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Good Boy นะครับแชมป์ปราบอาชญากรนั่นเองนะครับก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Good Boy นะครับแชมป์ปราบอาชญากรนั่นเองนะครับซีรีส์นี้ก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวคือช่องทางของ Prime Video นั่นเองนะครับมาทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะครับกด subscribe กำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย